หน่อย อ่ะอันนู้น
เกียวจะไปไหนอ่ะ
ดูของเล่น
จะมาฝากป้าแอนด้วย โอ้โห บอกลาป้าแอนแล้ว เขาจะไปกันสองหนุ่ม
จะลงไป
ไปสองคนเองเหรอ ไม่บ๊ายบายเลยเหรอเกียว
ไม่มีรถ มีรถจอดไหม
มีครับ
มีรถจอดไหม มีรถจอด
ไปกันสองคน
นี่ครับ เกียวใส่รองเท้าก่อน
ปาปีและลูกของเขา
ใส่รองเท้าเหรอ
เกียวอย่ารอในบ้านหน่อยนะตาตารอก่อนนะครับ ไปมึงนะเกียวมามามา มา
เขาไปกันแล้ว
แป๊บนึงนะ
บ๊ายบาย
อืม
นั่งนิ่งเลย ไปสองคนจริงอะ เกียร์บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้ไปก่อนครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ซื้อของเล่นมาฝากก้อยด้วยนะ
ข้างนี้ก่อน
นิ้ว
นิ้ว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 เกี่ยวเหรอ อ่ะ
เท้า เท้า
โอ้ยเกี่ยวใส่ผิด
ครับ
เอาไม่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  อ่ะ ข้างนี้ ข้างนี้ด้วยครับ ถูกแล้วถูกแล้วยัดไปเลย ยัดไป
ไม่ว่าสูงไงเราต้องไม่ยาวดาว ต้นไม้ยาวดาว
ยกมือขึ้น เออ
ฉันเคยหลง
โอ้ย
เป็นตัว เป็นสูงไง อันตัวไหน ต้น จ้า
อุลตร้าแมน โอ้ยปล่อยพลังด้วยเปลี่ยนชุดแล้ว โอเค
มาแล้วไปเที่ยวไหนมาเนี่ย โอ้โห
อ้าว ไปไหนกันมาครับ
ไป ซื้อนี่มา
อีกแล้วเหรอ ซื้ออีกแล้วเหรอครับ
เออซื้อเปิดโรงเรียนมา
ไหนแม่ขอดูก่อน ใครซื้อให้อีกล่ะครับ
ป๊าปี
ซื้ออีกแล้วลูกเอ้ยเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่
แม่ แม่แกะให้หน่อย
โอ้โหนี่หนูไป ไปช้อปปิ้งกันเหรอครับ
แกะให้หน่อย
ครับครับ
โอ้มาลงมา
แกะให้หน่อยป๊าปี
เทียมมันคือแบบ
ป๊าปี
อันนี้กระเป๋าให้พี่ตัดด้วยนะ
แกะให้หน่อยป๊าปี
มุดป้าใจเสียสวยแต่ลูกอะ
เปลี่ยนชุดแล้วน่ะ
เอาซื้อชุดเหรอ ซื้อใหม่เลย
ซื้อมาให้
ไหนมาโชว์แม่ชุดว้าว ชุดไอ้มดแดง
อันนี้ด้วยตัวแรก
กระเป๋าใคร เงยเอาเป็นชุดเลยกระเป๋าเลยเหรอลูก
นี่
โอ้ยน้องออระวังหัวต่ำตัวเด้อ
ไปโรงเรียนเปิดเทอมครับอ่ะ
แต่จะเอานี่มันจะเสียบมันจะเสียบ
อืมโอ้
มันจะเสียบ
เงืดไหล เอา อ่ะ
นี่
ขอบคุณครับด้วยสิลูกอ่ะขอบคุณครับกับปีก่อน
ขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ อ่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ตา
อ๋อพี่ลิตา
อันนี้ของเกียวอีกอันนี้ของเกียวอีก
ไหน
เล่นกีตาร์ด้วยเหรอลูก
นี่
อันนี้ของพี่ลิตาโอเคให้พี่ด้วยลูกแบ่งพี่ด้วย
นี่หู
ไม่ใช่อันนี้ของผู้หญิงลูกอันนั้นนนนนนน
ของพี่ พี่กับเกียวนี้
น้องหนูน่ะเป็นกีตาร์ลูกแบ่งกัน
นี่นี่ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
เจอแบบนี้ก่อน
ตรงไหน
นี่นี่ก็
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย
ตรงไหน
โอ้ย
ไปยิ่งกับเมียแนวละ
นี่อันนี้ของเกียวดีแล้วนะ
ยิ่งเขาก็ตาแตกเกินแล้วเนาะเขาเอายิ่ง
โอ้ ยหนักพี่น้องเลย เอา
ยางใส่กับเมีย
ว่ากันไปเพิ่นไปช้อปปิ้งกันสองคนพี่น้องเอ้ย รอดอยู่ตัวละ รอดอยู่นะวันนี้รอดอยู่เกี่ยวบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วยชอบอับคุณ